เอ่อส่งงานตอนค่ำเลยนะครับผมก็ลูกค้า Toyota Alphard ตัว Minor Change นะครับผมเป็น A N A N H สิบ นะครับผมตัวนี้ก็ลูกค้าเข้ามาอัปเกรดโปรเจคเตอร์ L L แอล อี ดี นะครับสูงต่ำในตัว อ่าไฟต่ำก็จะติดพร้อมกับ อ่าไฟต่ำอันอันเดิมเลยนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ขัดเคลือบนะครับผม Cerakote นะครับตัวนี้ ขัดเคลือบ Cerakote แล้วก็อัปเกรดโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับผมสองข้างก็เหมือนกันนะครับผม นี่ครับจะได้แบบนี้เลย อ่าลูกค้ามาตอนแรกก็แตกลายงาพอสมควรนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือไฟไฟต่ำนะครับผม ไฟต่ำนะครับ แบบนี้นะครับ จะกว้างแบบนี้นะครับ อ่า
เตรียมปิดจบอีก ยี่สิบเก้า วินาทีนะ สวัสดีครับ เป็น ห้าร้อย จุดหรือพันจุดไปวึบทีเดียวนะ อยากให้ลงนะ มีมีเจ็คด้วยนะ เหมือนจะรออะไรบางอย่างนะ เอ็ม ห้า ก็เหมือนจะแดง รอดูว่าจะหลุดแรงแค่ไหนนะ ฝั่งอเมริกาจะลงไปสัก สองพัน จุดไหมนะครับ ลุ้นโซนด้านล่างนะ
เออเป๊ะเป๊ะเวอร์เลยอะ
จะลงได้จริงไหมนะ ไปไปไปนะ ใครที่แบบว่าไม่ได้แบบถูกเรื่องของไม้หรือว่าอะไรก็สามารถกดมาได้เนาะ นะครับ แต่ต้องระวังนิดนึงนะ ต้องมี เอส แอล มีการความเสี่ยงไว้ด้วยนะ เพราะตลาดนี้เขายังยึกยักอยู่นะ แต่ถามว่าเหมือนจะลงได้นั่นแหละ มันเป็นตั้มฝั่งขาลงก็พร้อมเท แต่ว่าอเมริกาเนี่ยจะเทตามไหมนะ ไม่ได้เห็นโซนดีนะ นอกจากว่าเขาจะเบรกขึ้นมายืนด้านบนนะครับ ใครอยากลุ้น sell ลงไปตอนนี้ก็เริ่มไหลลงไปแล้วแหละนะ ใคร sell ก็ลุ้นตามลงไปได้เลยนะครับ ในกรอบนี้นะครับ อืม ไปแล้วนะครับ